สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถปลดป้ายสวยๆชมนะคะ คันนี้นะคะสีเขียวมุกทองค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์เก้า เกียร์ธรรมดา Toyota Corolla Altis นะคะ ปี ศูนย์เก้า เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ปลดป้ายนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีผ่อนค่ะ มีสเกิร์ตรอบคันสวยๆหล่อๆนะคะ ไปใช้งานกันเพียงแค่ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้ ระบบไฟติดครบนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ โอนเข้าชื่อได้ปกติเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นฉ่ำค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ พิกัดดูรถได้ที่รังสิตค่ะ อยู่ใต้สะพานนะคะ ใต้ทางด่วนบางพูนเลียบคลองประปาจังหวัดปทุมธานีนะคะ มีบริการส่งด้วยค่ะ ค่าส่งนั้นคิดตามระยะทางนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปคุยก่อนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไปดูเองหรือว่าจะให้ไปส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ก็สามารถโทรคุยรายละเอียดกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ